สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สาระดีๆ กับสุภาวินีบัวบาน รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวสาระน่ารู้ กิจกรรมต่างๆ ที่เป็นประโยชน์แล้วก็จะทำให้คุณผู้ชมนั้นรู้จักกับมหาวิทยาลัยรามคำแหงแห่งนี้ เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้จะพาไปติดตามกิจกรรมในโครงการที่มีการเรียนการสอนระดับปริญญาโทของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ กับหลักสูตรปริญญาโทสาขาวิชาการตรวจสอบและกฎหมายวิศวกรรมค่ะซึ่งเขามีวิชาเรียนที่มีชื่อว่าการตรวจสอบอาคารนะคะ แล้วนอกจากผู้ที่เข้ามาเรียนในหลักสูตรแล้วเนี่ยยังมีการจัดอบรมเกี่ยวกับผู้ตรวจสอบอาคารกันอีกด้วย วันนี้จะพาไปติดตามเรื่องราวนี้กันค่ะ
คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง จัดการศึกษาระดับปริญญาโทในหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการตรวจสอบและกฎหมายวิศวกรรม โดยได้รับการรับรองกระบวนวิชา อี แอล ไอ หกศูนย์สองหนึ่ง การตรวจสอบอาคาร จากกรมโยธาธิการและผังเมือง ซึ่งสามารถจัดการศึกษา อบรม และปฏิบัติการแก่ผู้เข้ารับการศึกษาในหลักสูตร และผู้สนใจภายนอกได้ ทางคณะจึงบูรณาการความรู้ด้วยการจัดอบรมผู้ตรวจสอบอาคาร แก่ผู้สนใจทั่วไป ผ่านการศึกษาในกระบวนวิชาการตรวจสอบอาคารนี้ ร่วมกับนักศึกษาในหลักสูตร เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงาน ในด้านการตรวจสอบอาคาร ในส่วนของการอบรมผู้ตรวจสอบอาคาร จัดอบรมมาเป็นรุ่นที่ สิบเอ็ด แล้วค่ะ โดยมีการบรรยายในห้องเรียนจากคณาจารย์และวิทยากร ในเรื่องจรรยาบรรณวิศวกรและสถาปนิกขอบเขตหน้าที่ของผู้ตรวจสอบ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับงานวิศวกรรมและสถาปัตยกรรม กฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคาร หลักการและแนวทางการตรวจสอบอาคาร ความปลอดภัยและหัวข้อต่างๆที่เกี่ยวข้อง จำนวน สามสิบหก ชั่วโมง และยังมีการฝึกปฏิบัติการตรวจสอบอาคารภาคสนามอีก เก้า ชั่วโมง โดยใช้อาคารศรีศรัทธาคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง เป็นพื้นที่สำหรับฝึกปฏิบัติการตรวจสอบอาคารในครั้งนี้ นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวรานนท์คงสงฆ์ประธานสาขาวิชาการตรวจสอบและกฎหมายวิศวกรรม และอาจารย์ดรชัยวัฒน์ผู้วรกุลชัย มีการแบ่งกลุ่มเพื่อสำรวจตามจุดต่างๆ การอธิบายข้อมูลอาคาร สัมภาษณ์ผู้ดูแลและควบคุมอาคาร ประชุมกลุ่มย่อยเพื่อมอบหมายงาน จากนั้นก็ปฏิบัติการตรวจสอบอาคารกัน เพื่อนำความรู้ในห้องเรียนมาใช้ในการตรวจสอบอาคารในด้านต่างๆอย่างการตรวจสอบโครงสร้างอาคารตามลักษณะของโครงสร้าง การตรวจสอบความแข็งแรง การตรวจสอบด้วยสายตา การตรวจสอบความทรุดตัว การต่อเติมอาคาร แนวทางการตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของอาคาร ระบบไฟฟ้าและแนวทางการตรวจสอบระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้ ระบบป้องกันฟ้าผ่า ระบบไฟฟ้าสำรองฉุกเฉิน การตรวจสอบสมรรถนะของระบบและอุปกรณ์ต่างๆ ระบบบริหารจัดการความปลอดภัย สุขาภิบาลและสิ่งแวดล้อม และการจัดทำแผนตรวจบำรุงรักษาเป็นต้นค่ะ ผู้เรียนและผู้เข้าร่วมอบรมคิดเห็นอย่างไรบ้างไปฟังกันค่ะ
ก็ได้รับความรู้ จากการที่เราได้รับอบรมจากคณาจารย์ที่มาถ่ายทอดความรู้ให้เราเนี่ย ระบบต่างๆที่เราไม่เคยรู้มาเนี่ยรู้ไม่ลึกซึ้งเนี่ยเราได้มาเรียนรู้ให้มันมีความรู้ได้มากขึ้น เอาไปใช้ได้ เช่นระบบของ ประกอบในอาคารก็คือระบบ สัญญาณแจ้งเพลิงไหม้ ระบบลิฟต์อะไรต่างๆเนี่ยครับซึ่งอยู่ในตัว องค์อาคารเนี่ยครับ เป็นใบเบิกทางเพื่อที่จะไปขอรับใบประกาศเป็นผู้ตรวจสอบอาคารครับ
ก็ทำให้เรามีความรู้นะครับได้ทบทวนสิ่งที่เราอาจจะเคยรู้อยู่แล้ว แล้วก็ได้เพิ่มเติมสิ่งที่เราเนี่ยอาจจะยังรู้น้อยเกินไปหรือการอัปเดตกฎหมายใหม่ๆนะครับกฎหมายใหม่ๆที่เรา รับทราบมาเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ได้จากผู้รู้และอาจจะอ่านเองนะครับก็ทำให้เราเนี่ยได้ทบทวนจากอาจารย์หลายๆท่านที่เป็นวิทยากรซึ่งท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็เป็นผู้เกี่ยวข้องในวิชาชีพโดยตรงทำให้นักศึกษาแล้วก็ผู้ที่เข้ารับการอบรมเนี่ยได้เห็นของจริงนะครับและสิ่งที่ดีกว่านั้นก็คือเรามีอาจารย์นะครับผู้ทรงคุณวุฒิที่มาช่วยเดินด้วยก็ทำให้ท่านเนี่ยได้อธิบายนะครับก็ต้องขอบคุณอาคารเองเนี่ยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับในการให้ความรู้แล้วก็เตรียมสถานที่นะครับพร้อมทั้งนำเดินอันนี้เป็นสิ่งที่ดีซึ่งผู้ตรวจสอบเนี่ยจะได้เรียนรู้ถึงสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นเลยครับนอกจากนี้เองเนี่ยเราได้ทบทวนเพิ่มพูนความรู้สิ่งที่เราอาจจะรู้อยู่แล้วเราจะได้แบ่งปันกับเพื่อนนะครับแล้วก็น้องๆพี่ๆที่มาต่างสาขากันนะครับทำให้เรามีเพื่อนมากขึ้นในร่วมวิชาชีพนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะนำความรู้ต่างๆเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ในความเป็นจริงได้ครับ
ได้เห็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นนะครับในสิ่งที่เราอาจจะด้อยกว่าหรือดีกว่าเราก็จะรู้ว่าควรจะต้องปรับปรุงและนำเอาไปใช้อย่างไรนะครับในเรื่องกฎหมายในเรื่องรู้รู้หลักการบริหารการจัดการเพิ่มขึ้น ความปลอดภัยนะครับในเรื่องวิศวกรรมที่เรารู้อยู่แล้วได้รู้เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็จะได้นำไปประยุกต์ใช้ในส่วนหนึ่งนะครับในการทำงานได้แน่นอนนะครับ รวมถึงได้ มีเครือข่ายนะครับรู้จัก รวมถึงท่านอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายที่ให้ความรู้กับเรานะครับ
วันสุดท้ายของการเรียนและการอบรมมีการให้ทุกคนนำข้อมูลที่ได้ในแต่ละกลุ่ม มาระดมความคิด จัดทำรายงานและนำเสนอบทสรุปการตรวจสอบอาคารในภาคปฏิบัติ รายละเอียดการตรวจสอบอาคารตัวอย่าง อาจารย์ก็จะให้ข้อเสนอแนะและสรุปผลโครงการอบรมค่ะ ผู้เข้ารับการอบรมภาคทฤษฎี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และภาคปฏิบัติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะได้รับ เก้าสิบ หน่วย พี ดี ยู และวุฒิบัตร สามารถนำไปประกอบหลักฐานการสอบผู้ตรวจสอบอาคารกับสภาวิศวกรได้ ซึ่งเท่ากับว่าผู้ผ่านหลักสูตรนี้จะมีความรู้ความเข้าใจในกฎหมาย หลักเกณฑ์ วิธีการ และมีประสบการณ์จริงในการตรวจสอบอาคาร วิชาการตรวจสอบอาคารนี้จึงมีความสำคัญในการส่งเสริมการศึกษา และเผยแพร่องค์ความรู้ไปสู่องค์กรวิชาชีพที่กว้างขวางขึ้น ตอกย้ำความเป็นหลักสูตรที่ได้มาตรฐานของคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงได้เป็นอย่างดีค่ะ
คุณผู้ชมคะ นอกเหนือจากการที่ผู้เรียนและผู้เข้าร่วมอบรมจะได้รับความรู้จากคณาจารย์ แล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิที่มาร่วมบรรยายในห้องเรียนแล้วนะคะ ยังมีการฝึกปฏิบัติด้วยการออกไปตรวจสอบอาคารจริงๆ ซึ่งใช้พื้นที่ของอาคารศรีศรัทธา คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง ให้พวกเขาได้ตรวจสอบในจุดต่างๆ รู้จักการดูการวิเคราะห์นะคะ แล้วก็นำมาประมวลผลค่ะ ซึ่งสุดท้ายแล้วก็จะได้รับความรู้แบบรอบด้าน ครบถ้วน มีคุณภาพแล้วก็ได้มาตรฐานนี่เป็นอีกหนึ่งหลักสูตรที่ดูแลโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง วันนี้สาระดีๆหมดเวลาแล้วนะคะ ครั้งหน้ากลับมาติดตามว่าเราจะมีอะไรมาฝากกัน วันนี้สวัสดีค่ะ